แค่คุณหยุดทำสามอย่างนี้นะคะ รับรองเลยค่าไตเนี่ยเพิ่มขึ้นไวมากๆเลยสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมและอยากจะเพิ่มค่าการทำงานของไตหรือว่าค่า อี จี เอฟ อาร์ นะคะพี่การมีสามเคล็ดลับนะที่อยากให้พวกเราไปทำกันนะคะรับรองเลยถ้าหากว่าเราทำได้ครบสามข้อนี้เราจะสามารถเพิ่มค่าการทำงานของไตได้นะคะใครพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับเคล็ดลับที่หนึ่งนะคะก็คือให้พวกเราเนี่ยหยุดทานอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมเบคอนกุนเชียงปลาเค็มเนื้อเค็มนะคะกลุ่มนี้เนี่ยจะอุดมไปด้วยเกลือนะคะทุกคนเกลือโซเดียมนี่แหละนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภคเกลือโซเดียมเยอะจนเกินไปเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือความดันโลหิตสูงเราจะคุมไม่ได้นะคะและหลายคนน่าจะรู้แล้วถ้าสมมุติว่าเราคุมความดันไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้ค่าการทำงานของไตเราเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะคุมอาหารดีขนาดไหนนะคะคุมโปรตีนดีขนาดไหนแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยยังทานอาหารแปรรูปอยู่นะก็จะทำให้ค่าไตเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็คือหยุดกินอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะถ้าหากว่าอยากให้ค่าไตเพิ่มขึ้นนะคะและอันที่สองที่อยากให้พวกเราทำนะคะก็คือการหยุดกินน้ำตาลที่เยอะจนเกินไปนะคะเพราะว่าเวลาที่เรากินน้ำตาลเยอะจนเกินไปนะสำหรับหลายคนที่มีปัญหาเรื่องโรคไตวายไตเสื่อมที่มีสาเหตุมาจากโรคเบาหวานนะคะเมื่อไหร่ที่เราคุมเบาหวานได้ไม่ดีเส้นเลือดเสื่อมทั่วร่างกายรวมไปถึงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตอาจจะเกิดการอักเสบเกิดการอุดตันนะคะอันนี้ก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงค่าไตก็ลดลงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากที่จะเพิ่มค่าการทำงานของไตก็ให้ลดน้ำตาลลงนะคะและอันตรายอีกอย่างหนึ่งของน้ำตาลนะคะก็คือมันจะทำให้กรดยูริกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะซึ่งกรดยูริกเนี่ยมันจะไปทำให้ความดันโลหิตสูงตามมาอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภคน้ำตาลเราจะได้อันตรายสองทางนะคะก็คือทำให้เบาหวานคุมไม่ได้และทำให้ความดันโลหิตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะซึ่งทั้งเบาหวานทั้งความดันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ไตเสื่อมมากยิ่งขึ้นค่าไตลดลงด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครอยากเพิ่มค่าไตอะไรที่หวานๆนะคะอะไรที่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมเยอะๆนะคะให้พยายามเลี่ยงดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวานกินผักผลไม้แทนขนมหรือว่าเบเกอรี่นะคะอันนี้ช่วยเพิ่มค่าไตได้นะคะทุกคนและมาถึงสิ่งที่ให้พวกเราหยุดอันที่สามนะคะถ้าหากว่าอยากจะเพิ่มค่าไตนะก็คือหยุดการออกกำลังกายที่หนักจนเกินไปอันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะงงนะคะและมีความเข้าใจมาตลอดว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะซึ่งพี่การก็ไม่เถียงนะการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องในปริมาณที่เหมาะสมการออกกำลังกายที่เยอะจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการสลายกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาต่างๆนะคะเวลาที่เราออกกำลังกายเยอะเกินไปและมีการสลายของกล้ามเนื้อสิ่งที่จะตามมาก็คือค่าครีเอตินินมันจะเพิ่มขึ้นนะคะเวลาที่เราคำนวณค่าอัตราการกรองของไตหรือว่า อี จี เอฟ อาร์ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าค่าไตเนี่ยเราจะใช้เพศอายุแล้วก็ค่าครีเอตินินมาเป็นตัวคำนวณถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยมีการสลายกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะจากการออกกำลังกายที่มากเกินไปจะทำให้ค่าครีเอตินินสูงผิดปกตินะคะซึ่งจะทำให้ค่าการทำงานของไตเนี่ยมันลดลงได้ ค่าครีเอตินินน้อยเข้าไว้จะปลอดภัยมันจะทำให้ค่าไตเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นเรื่องดีแต่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเหมาะสมสำหรับคนไข้โรคไตก็คือการออกกำลังกายเบาๆแต่ต่อเนื่องนะคะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อหนึ่งวันและสัปดาห์หนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะหรืออาจจะเฉลี่ยให้ได้สักประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะคะอันนี้เนี่ยกำลังดีนะคะส่วนการออกกำลังกายที่แนะนำสำหรับคนไข้โรคไตที่ไม่ได้ทำให้ค่าไตลดลงเนี่ยควรจะเป็นการออกกำลังกายต่อเนื่องอย่างเช่นการเดินหรือว่าการว่ายน้ำการปั่นจักรยานนะคะไม่หนักจนเกินไปแล้วก็ไม่นานจนเกินไปอันนี้จะช่วยเพิ่มค่าไตได้นะคะก็ครบไปแล้วกับสามสิ่งที่อยากให้พวกเราหยุดทำถ้าหากว่าอยากจะเพิ่มค่าไตให้ได้ไวแบบสุดๆนะคะเดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งหยุดทานอาหารแปรรูปทุกชนิดไส้กรอกแฮมเบคอนกุนเชียงปลาเค็มเนื้อเค็มนะคะกลุ่มนี้โซเดียมสูงมากจะทำให้เราเนี่ยคุมความดันได้ไม่ดีและทำให้ค่าไตลดลงได้นะคะสองหยุดกินน้ำตาลที่เยอะจนเกินไปอะไรที่หวานอะไรที่มีน้ำตาลเยอะๆมันจะทำให้เบาหวานเราคุมไม่ได้ทำให้เส้นเลือดเสื่อมเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดอักเสบได้ซึ่งจะทำให้ค่าไตลดลงได้และอันตรายอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้กรดยูริกสูงเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในไตเสี่ยงที่จะทำให้ความดันโลหิตเนี่ยเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน้ำตาลเนี่ยอันตรายมากๆนะคะและอันที่สามก็คือหยุดการออกกำลังกายที่เยอะจนเกินไปออกได้แต่ในปริมาณที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมนะคะวันละประมาณสามสิบนาทีนะคะและสัปดาห์ละประมาณ สามถึงสี่ ครั้งไม่หนักจนเกินไปนะคะอันนี้จะช่วยเพิ่มค่าไตได้นะคะทุกคนก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ